โอ้ย จักสิ 5 ทุ่ม ยังบ่ทันฮอดเที่ยงคืนอยู่เหรอ บ่ทันถึงเที่ยงคืนอยู่เหรอ อืม สิถึงเที่ยงคืนอยู่เหรอ เจ็บแล้วนะ กู
พบศัตรูแล้ว
<chuckles> แหม
First blood. Ace!
หงายผงางเลยนะ It's okay ฮะ <chuckles> ใช่ <chuckles> อืม It's okay นึกว่ามันอ่านผิดน่ะ <chuckles> พี่พอถาม เจ็บท้อง อีหยังมึงยัง
First blood.
กูไม่ถึงหา 5 ขวบก่อนมึง
Double kill.
อือยิงหยังอะ <chuckles> ใจเย็นเด้ออ้ายนั่น บิดนั่นปืนเด้ออ้ายเอ้ย เก็บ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 
Double kill.
เออตึงว่าเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ อย่าไปหยองเอาว่ะ เออคือเดียวกันกับมึงชอบว่าเก็บดีดีเก็บดีดี เก็บดีดี เก็บดีคือเบิ่งแหน่
Triple kill.
เออคันเก็บคนนี้ได้ก็เก็บดีอะ กูว่าน่าจะ แรงมาก
Double kill.
เอ้า อิหยังวะ นี่คือบ่ตาย มันบักมันบัก
Need equipment. ขอไอซ์วอลหน่อย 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 ขอไอซ์วอลหน่อย
<chuckles> กูก็บ่เข้าใจคือกันว่ากูเป็นหยังกูคือบ่ยิงมัน <chuckles> โอ้ยอ้ายมันขึ้นมาขึ้นเทิงเหมือนเลยเด้อจ้า
Thanks.
ปามกูโดดหนีทันบ่
First blood.
สี่โตมันอยู่ข้างบนหมดเลยบ่ได้อยู่ข้างล่างพี่สาว อยู่ข้างบนหมดเลยอ่ะ ไม่ได้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนหมดเลย ตูมเรียบร้อย
Double kill.
เยี่ยม แต่ก็แบบเอิงบ่ได้เลย อืมตาย อย่า โอ้ยมึงอยู่กับไผอะปาม แม่ไผเกาะ
First blood.
เอ้า อิหยังเนี่ย ล่าสุดเจ้าก็แล่นเข้าไปตายแล้วก็จ่งไว้
Double kill.
จ่งข้อยไว้คนเดียว
skill cooldown อยู่
แล้วก็4-1อะนะ <laughs> บอกว่าได้ไปสู่เขาอ่ะ4-1